สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพ้อกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมๆได้ ต้มยำตรีนไก่นะคะมาฝาก FC ทุกๆคนกินนะคะคนใดที่มักแทะตรีนไก่นะคะมื้อนี้มาแทะตรีนไก่นำกันเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ หลายหลายคนที่ชอบกันส่วนผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยนะคะชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้เฮามาซด ฮ้อนๆ เผ็ดๆเปรี้ยวๆแซ่บๆนำกันจ้า เฮามาซิม น้ำซุปกันเลยน้ำต้มยำ สีสัน อะไรนี่ นี่จ้า แนมเห็นบ่เนาะ เปรี้ยว เผ็ด คันยังบ่เผ็ดคันยังบ่ถึงใจมีพริกซอยใส่นำนะคะ ตีนไก่แซ่บๆมีข้าวเหนียวนำเด้อจ้าลืมบอก ข้าวเหนียว เดี๋ยว วางสายไมค์ดีๆก่อนมันดังสวดสาดสวดสาดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอา เปื่อยเปื่อยเด้อจ้านี่ต้มจนเปื่อยเนาะ ตุ๋น กระดูก โมมเลย คำเขาใหญ่ๆจำ แฮ่งอยู่ต่างประเทศหากินยาก สำหรับคนใดที่อยู่ในเมือง ก็สิหากินง่ายอยู่เนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ร้าน จีน ใกล้ร้านไทย ส่วนคนที่อยู่ข้างนอก อยู่ต่างจังหวัด ก็สิบ่ค่อยมีร้านแบบนี้เนาะ อันนี้ที่อ้อมได้มานี่ก็คือไก่จากร้าน ขายไก่เนาะ ไปซื้อไก่ซื้อหยังนำเพิ่นก็เลย ให้เพิ่นเก็บไว้ให้ ก็บางทีก็ได้บางทีก็บ่ได้จ้ะ เพราะว่า ก็มี คนเอาไปต้มให้หมา แล้วแต่จังหวะเฮาสิไปพ้อ โอ้ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนนำเผ็ดนำจ้ะ เดี๋ยวตักออกมาไว้ หม่องนี้ก่อน ตักออกมาพักให้มันเย็นนิดนึงก่อน แต่ว่าไก่ ตรีนไก่เนี่ยเนาะถ้าเกิดว่ามันเย็นหลายมันก็สิเป็นออกเป็น แข็งๆจักหน่อยเนาะเราก็ต้องกินตอนมันอุ่นๆร้อนๆเนี่ยก็ดีเนาะ จะได้นุ่มๆ ร้อน เปื่อยละลายในปาก กระดูกนี่ก็สามารถหยำกินได้นะคะเพราะว่าเปื่อยแล้วแต่ว่าบ่อยากหยำเนาะ บ่อยากกิน น้ำมูกกลับมา มันเผ็ดจ้ะมันเผ็ดแป๊บนึงแป๊บนึง อึ๊บ มาแล้วมาแล้ว เอื้อมเสย ขอโทษขออภัยจ้ะ เรื่องเอื้อมเป็นเรื่องธรรมชาติ กินตรีนไก่เน้นๆนะจ๊ะวันนี้ เวลาไปไวแท้ ถ่านะแม่ กินข้าวแข่งเวลานี่ มันย่อยยาก ตีนไก่ล้วนๆ แบบละลายในปากเลย เปื่อยดีขนาด ได้ยินเสียงบึมบั่มบึมบั่มแม่นฝนสิตกอีกบ่เนาะ ฝนตกมาหลายมื้อแล้วจ้ะ มื้อนี้มีแดดแหน่จักหน่อย ยังสามขา ยังสามขาก็หมดแล้ว อ้าวเห็นแบบ มาสามขาสุดท้ายนะคะ โอ้ย อมละคายน้ำกระดูก10 กว่านาที แซ่บๆแซ่บๆน้ำกัน มาจำคำสุดท้ายจ้ะ หมดไปแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับ ต้มยำตรีนไก่นะคะเปื่อยๆแซ่บๆละลายในปากเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกเมนทุกไลค์คือเก่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณ FC ทุกๆคนทั่วโลกที่เขามารับชม ก็ขอให้ FC ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า